วันนี้นะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรก็ติดขัดนะคะ หรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาลงของคุณ มินมีสองวิธีแก้ไขค่ะที่ทำให้คุณนะคะทำอะไรก็รุ่งเรืองเจริญนะคะ แล้วก็มีความสุขสดใสมีพลังแน่นอนเลยค่ะ วันนี้นะคะมินได้รับนะคะ ข้อคิดเห็นมานะคะทำ challenge กับเพื่อนๆมานะคะแฮชแท็กพลังแห่งความดี แล้วก็ทำไมเราถึงรักนูสกินแบบนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะมินบอกเลยว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ทำอะไรก็ติดขัดนะคะ สิ่งแรกเลยคือคุณต้องไปขออโหสิกรรมจากพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของคุณค่ะ ใช่เลยค่ะ คือเราต้องกลับไปสำนึกรู้คุณไปกตัญญูนะคะ เพราะผลสำรวจนะคะร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยนะคะ คนที่ทำอะไรไม่ค่อยขึ้น ไม่ค่อยรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะคะ เกิดจากการที่คุณนะคะ เคยทำให้ท่านเสียใจร้องไห้หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันมาค่ะ มันมีความเชื่อหนึ่งค่ะ เหมือนว่ามันเป็นจิตที่ผูกกันค่ะ สังเกตไหมเวลาที่พ่อแม่เรานะคิดถึงเราหรือเราคิดถึงท่านก็ตามนะ อยู่ดีๆ มันก็จะเผอิญโทรชนกันหรือว่าคุยแบบว่าทักแชทหากันโดยที่ไม่รู้ตัวเคยเป็นไหมมินจะบอกว่ามันเป็นสายใยมันเป็นความสัมพันธ์กันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังมีความรู้สึกติดค้างนะคะ ค้างคาใจรู้สึกโกรธรู้สึกอะไรก็ตามนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ กลับไปขอขมาท่านกลับไปให้ท่านนะคะ อโหสิกรรมให้กับคุณค่ะ อันนี้มินบอกเลยนะว่าบุญไหนไม่เท่าบุญที่เราทำกับผู้มีพระคุณหรือว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะพระในบ้านของเราค่ะ ข้อที่สองค่ะ ถ้าสมมติวันนี้คุณไม่ได้มีปัญหากับคุณพ่อคุณแม่ แต่มันก็ยังติดติดขัดขัดทำอะไรไม่ขึ้นทำอะไรไม่รุ่งอยู่ดีนะคะ วันนี้นะคะ ข้อที่สองเนี่ยคือการทำบุญค่ะ แน่ๆๆๆไม่ใช่การขอหวยการบนอะไรต่างๆ ไม่ใช่เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ามินบอกเลยนะคะว่าการทำบุญเนี่ยคนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดค่ะ เวลาไปทำบุญไปไหว้พระหรือว่าไปบริจาคต่างๆ คนส่วนใหญ่จะขอพร เพื่อให้ตัวเองได้รับอะไรแลกคืนมา อันนั้นคือจิตตั้งต้นผิดอย่างมหันต์เลยนะคะ แล้วก็ผิดรุนแรงมากๆเลย เพราะว่าเราหวังผลตอบแทนค่ะคลื่นพลังงานก็ยังเป็นความขาดแคลน เป็นความทุกข์ เป็นความโศก เป็นความเศร้าอยู่นะคะ แต่ถ้าคลื่นพลังงานของคุณนะคะ เป็นคลื่นพลังงานของจิตตั้งต้นที่มีความสุข อยากจะให้โดยที่ไม่หวังอะไรนะคะ การทำบุญหรือการบริจาคนั้นนะคะ ก็จะทำให้คุณอยู่ในโฟลว์แห่งความสุข และทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ค่ะ มินหวังว่าเคล็ดลับดีๆ สองเคล็ดลับนี้นะ จะทำให้คุณนะคะ มีแต่ชีวิตที่พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเลยค่ะ มินอยากจะฝากพลังแห่งความดีนะคะ ตอนนี้นะคะ มินทำงานอยู่ที่บริษัทนูสกินนะคะ มีอยู่สองโครงการด้วยกันนะคะ โครงการแรกนะคะ ชื่อโครงการ Nourish the Children ค่ะ เป็นโครงการบริจาคข้าวไวตามิลนะคะ เป็นข้าวที่มีวิตามินนะคะ แล้วก็เป็นถุงเป็นกระสอบอย่างนี้เลยนะคะ มอบให้กับเด็กผู้ยากไร้ที่อยู่ในเขตแดนที่แบบแบบอยากแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบกันดารสุดๆเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถร่วมบริจาคกับมินได้สาธุบุญด้วยกันได้นะคะ อีกโครงการหนึ่งค่ะสำหรับใครที่สมัครตัวแทนมานะคะ หรือทำธุรกิจด้วยกันนะคะ คุณสามารถเซ็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อเป็นการทำบุญนะคะ ให้กับเด็กที่อยู่ในโครงการผ่าตัดหัวใจค่ะ สำหรับใครนะคะที่ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะหรือว่ามีความเชื่อพวกนี้นะมินอยากใส่ข้างล่างนี่เลยว่าเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลเท่านั้นถ้าคุณไม่อยากติดขัดในชีวิตอยากรุ่งเรืองลองทำบุญเยอะๆค่ะ